สวัสดีครับผม สวัสดี รายการก่อการก่อสร้างการปรับปรุงบ้าน วันนี้คอนเทนต์ ก็มี หัวข้อหนึ่งครับผมพาไปแล่การต่อต่อน้ำฝนนะครับผม ไปเลยว่าเราใช้ต่อขนาดไหนก็ตามผมไปแล่เลยนะครับผม อันนี้ตอนนี้ต่อน้ำฝนเราใช้ขนาด สี่นิ้ว ต่อลงกล้องรางสแตนเลสมันเป็นสามนิ้วครับเดี๋ยวเราจ่ายตอนนี้มันเป็นสี่นิ้ว กองอมีงอขาวซิด งอเซมา เนี่ย งอเซมาเรียกว่าตัวนั้นก็คือเขาเรียกว่าแคมโอมครับ แคมโอมมันมีสองปีมีดังอ่าเป็น พี วี ซี แล้วก็ เป็นอ่าสังกะสีครับ แคมโอม นะครับ เดี๋ยวต่อไปเลยอุปกรณ์กัน เครื่องมือไม่ใช่อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวมันเป็นอุปกรณ์ เครื่องมือก็มีสว่านไหวขั้น สว่านไหวขั้น อ่า สว่านไหวขั้นสกรู ก็มี กาว มีเมจิกสกรู สกรูแบบ เราใช้แบบนี้ครับคืออันนี้พุกเบอร์เจ็ดครับ พุกเบอร์เจ็ด สกรูเราใช้แบบแบบวัวมุนนะครับแต่ว่า หัวแบน ปลายมันไม่ใช่คือ ไอ้จอไม้จอ พี วี ซีว่ายึดพุกพวกนี้ ขนาดหนึ่งนิ้ว ระดับน้ำก่อนยางก่อนเล็ก ก่อนเล็กซึ่งราคาลูกหมู สว่านใจปูนระบบ สามระบบหรือสองระบบก็ได้ครับผม ตลับเม็ด นะครับ ก็ เดี๋ยวไปเลยวิธีการติดตั้งกันนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องเจาะ ตำแหน่งที่ว่ามันจะมันลงมาเพราะว่าด้านกลางเป็นพื้นที่ข้างเคียงครับตามพรบก็คือน้ำ ระบายน้ำฝนนี่คือต้องลงในที่ของตัวเองนะครับผม ในเจาะไป ทีนี้เรามาได้ตัดต่อเพื่อประกอบ นะครับ ใจลูกหมูตัดต่อ เสียงดังนี้นะผม พยายามปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับผมผมจะใช้ไม้ตัดเสียงนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องทำแม่แบบขึ้นมาระตวงก่อนนะครับแม่แบบก็คือแม่แบบเนี่ย นี่คือแม่แบบครับ แต่แบบมันจะมีเซมาสองอ่าเก้าสิบสองตัวครับ ท่วมเข้าไป เก้าสิบสองเก้าสิบเซนิว เดี๋ยวนะครับ เก้าสิบเซนิวสองตัว งอเก้าสิบ งอเก้าสิบสองตัว งอเก้าสิบสองตัว ครับงอเก้าสิบสองตัวเซมาเซตัวกับทั้งหมด ก็คือเหมือนตามแบบแบบนี้ครับ ตัวเก้าสิบสองตัวอยู่ตำแหน่งนู้นนะครับผม เก้าสิบสองตัวแล้วประกอบกันไปก่อน ครับตัวนี้ไว้ต่อ อันนี้ไว้ต่อพวกนี้ ก็ตัวสิบเซน อันนี้ตัดสิบเซนไว้ต่อ ลักษณะนี้ โอ้เดี๋ยว ตัวลักษณะนี้ มันอยู่แนวแนวระดับ การต่อต่อคือต่อต่อต่อนี่คือมันมีแผ่นนี้นะมั้ยครับ มันมีแผ่นนี้เป็น เป็นแบบแนวแนวนี้ก็คือแนวนี้ไอ้ตรงนั้น